ตัวเราเองลืมตาขึ้นมาแล้วเรายังได้มองเห็นโลกนี้ นะครับมองออกไปจากหน้าต่างในที่สูงๆตรงนี้ นะครับมองดูวิว นะครับ เรา ยังคงมีชีวิตอยู่ ชีวิตของทนายความคนหนึ่งนะครับ ทีนี้ ช่วงที่ผมนั่งมอง ดูวิวด้านนอกระหว่างรอรถมารับเนี่ยนะครับผมก็มานั่งคิดถึงลุงพล มาคิดถึงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับลุงพล นับตั้งแต่ก้าวแรก ที่ตัวผมเองเนี่ยได้เข้ามามีส่วน เกี่ยวข้องกับทางคดี หรือครั้งแรกที่ได้มีโอกาสรู้จักกับลุงพล นะครับบางท่านก็บอกว่าเป็นบุญวาสนา ที่นำพามาเจอกัน มีบางท่านก็บอกว่าเป็นเวรกรรมที่ เคยสร้างร่วมกันมาก็เลยต้องมาช่วยกันเกื้อหนุนกัน นะครับ แล้วก็ หลายคนก็แสดงความคิดเห็นกลับมาหาผมเยอะแยะมากมาย สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนับตั้งแต่เดือนมกราคม จนนี้เดือนมิถุนายนเรา5 เดือนเศษ จะ6 เดือนเต็มครึ่งปี ทนายสมเกียรติหรือตัวผมเองเนี่ย เราเนี่ยได้รู้จักลุงพล ในแง่มุมไหน นอกเหนือจากการเป็นทนายความ ให้กับลุงพลในการทำหน้าที่ นะฮะ ก็นั่งคิด เช้าๆนี้ก็นั่งคิด เช้าๆนี้จะเป็นช่วงที่สมองยังปลอดโปร่งอยู่นะครับ ยังไม่ได้รับข้อมูลอะไรเต็มๆเข้ามานะครับ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่าครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย ชีวิตของลุงพลเนี่ยได้สอนอะไรผมหลายอย่าง นะครับ ได้ทำให้ผมเรียนรู้ อะไรหลายๆอย่างนอกเหนือจากการเป็นทนายความ การเป็นทนายความเป็น ชีวิตประจำวันที่ผมเองได้เรียนรู้ ในทุกๆวันอยู่แล้ว นะครับแต่ การที่จะได้เรียนรู้ชีวิตของคนคนหนึ่งของคนที่ถูกจัดตั้งจัดวาง นะครับ ให้เป็นคนที่อยู่ในความสนใจ ของพี่น้องประชาชนหรือของชาวโลกด้วยซ้ำไป นะครับหรือบางคนก็ใช้คำว่าเซเลบ นะฮะ ซึ่ง ผมก็มานั่ง คิดนะฮะว่าตั้งแต่รู้จักกับลุงมาเห็นรอยยิ้มลุงมากี่ครั้ง นะครับทุกท่านครับตั้งแต่ทนายสมเกียรติเจอลุงพลมา ผมเคยเห็นรอยยิ้มของลุงหรือเสียงหัวเราะของลุงพลกับป้าแตน มากี่ครั้ง นับครั้งได้นะครับ ครึ่งปีมานี้เนี่ยนะครับผมไม่ได้เห็นรอย ยิ้มหรือเสียงหัวเราะของลุงหมายถึงตัวผมเองได้สัมผัสนะครับ นะบ่อยเลย นะครับ ผมว่าเท่าที่ได้คุยกันกับลุงพลมาเนี่ย นะครับ ได้มีการเห็นเสียงหัวเราะของลุงพลไม่เกินสัก 4-5 ครั้ง ในรอบครึ่งปี นะครับ นอกจากนั้นก็ ลุงพลเองก็จะอยู่ในความรู้สึกที่วิตก นะครับเพราะว่าจะมีแต่คนเนี่ย เอาแต่เรื่องไปให้ นะครับ ทุกท่านคิดตามผมดีๆนะครับ ลุงพลหรือนายชัยพลวิภาที่ท่านกำลัง ตามข่าวเขา นะครับ รู้จักกับเขาผ่านทางช่อง YouTube หรือสื่อใหญ่ก็ตามนั้น ผมยืนยันและนอนยันเลยนะครับว่าเขาเป็นมนุษย์เป็นคนคนหนึ่งที่มีความรู้สึก นะครับไม่ได้มีอะไรที่วิเศษ กว่าบุคคลอื่นเลย นะครับ ลุงพลป้าแตนในมุมมองที่ผมได้สัมผัส ก็เป็นชาวบ้าน ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละครับไม่ได้มี อภิสิทธิ์ชนหรือเป็นผู้ยิ่งใหญ่หรือเป็นคนที่มีอำนาจอะไรมากมายอะไรไม่มี นะครับหลายคนอาจจะบอกว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดไม่มีอิทธิพลไม่มีอำนาจจะอยู่รอดมาถึงวันนี้เหรอ นะครับคดีความที่ ลุมเร้าเข้ามาจนมีทนายตั้มมีตัวผมเองเนี่ยเข้ามาดูแล คดีแต่ละส่วน นะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลก นะครับ ลุงพลเองไม่ได้เป็นคนที่มี อำนาจ อะไรเลย ลุงพลทุกวันนี้เป็นคนที่ถูกกระทำ นะครับถูกกระทำถูกดำเนินคดี ถูกประนามถูกตาหน้ามาโดยตลอดเลยทั้งที่ คดียังไม่ได้มีการตัดสินอะไรด้วยซ้ำไป นะครับแต่วันนี้มีคนมาช่วยลุง ช่วยป้า ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศก็ส่งกำลังใจส่งความ อนุเคราะห์กลับมาช่วยผมเองก็ได้รับการติดต่อจากผู้หลักผู้ใหญ่ให้มาช่วยลุง นะครับ ในความมืดย่อมมีความสว่าง นะครับในความมืดย่อมมีความสว่าง ลุงพลเองแม้จะถูก ดำเนินการดำเนินคดีต่างๆแต่ก็ได้รับความช่วยเหลือจากกัลยาณมิตรหรือคนที่เขามีความ เมตตา นะครับเห็นใจ นะครับ หรือเราอาจจะเรียกว่าเป็นบุญวาสนาของลุงที่มีมาแต่ชาติปางก่อนหรือเปล่าไม่รู้ นะครับที่ทำให้ลุงรอดพ้นมาได้จนถึงทุกวันนี้ นะครับแต่ว่า เรื่องนี้ยังไม่จบ มหากาพย์เรื่องนี้ยังไม่จบ มหากาพย์เรื่องนี้ยังคงต้องเดินทางต่อไป เราจะต้องดูต่อไปว่า ในการเดินทางของลุงในช่วงที่เหลือต่อจากนี้ นะครับ ข้างทางมีใครเดินเคียงข้าง หันหลังกลับไปมีใครเดินตาม มองไปข้างหน้ามีใครนำทาง นะครับ เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าลุงพลเองไม่มีความรู้กฎหมาย นะครับลุงพลเองเป็นเพียงชาวบ้าน ที่ มี ความอดทนพอสมควรเลยนะครับในเรื่องนี้นะครับถ้าเป็นคนบางคนที่สงสัย อาจจะสติแตกไปแล้วก็ได้พูดตรงๆเลย คนคนหนึ่งโดนทีคดีที5 6 7 คดีภายในห้วงเวลาเดียวกัน แต่ละคดีก็ไม่ใช่คดีเล็กๆนะครับโชคดีที่เขายังตั้งสติได้ เขายังตั้งสติยังมีสมาธิ ในการแก้ไขปัญหาและโชคดีที่เขายังมีกัลยาณมิตร ที่เขายังมีบุคคลมาคอยให้ความช่วยเหลือ อย่างถูกวิธีถูกทาง นะครับ หลายคนฝากข้อความถึงผมฝากทางผมไปถึงลุงพล ไม่ว่าจะเป็นทางด้านกฎหมายไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ความเชื่อ บางคนฝากว่าบอกลุงนะ ให้ ประกอบพิธีในการ บูชาพ่อปู่ด้วยการจุดธูปกำหนึ่งกลางแจ้งเวลา 9:09 น.นะครับบอกขอพรจากพ่อปู่ให้ช่วยเหลือคุ้มครอง บางคนก็เสนอข้อความเห็นทางกฎหมายมาว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับลุงนั้นไม่ได้เป็นความผิดเพราะอะไร1 2 3 4ก็ว่ามาโดยมีการส่งข้อมูลมาทางไลน์ก็มีส่งข้อมูลมาทาง Messenger ก็มี นะฮะ วันนี้ ใครไม่เป็นลุงพลหรือนายชัยพล คงจะไปรับรู้ความรู้สึกตรงนั้นไม่ได้ นะครับ วันนี้หลายคนที่ ได้รับรู้ข่าวสารของเขา นะครับก็ อาจจะ นะครับอาจจะเป็นห่วงเป็นใยเขา นะครับ ก็น่าเป็นห่วงครับถ้าพูดตรงๆก็คือยังน่าเป็นห่วงอยู่เพราะว่า ในเมื่อมีปัญหาทางด้านกฎหมายยังไงก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ นะครับผมเลยก็ต้องทำหน้าที่ของผมอย่าง เต็มที่ต่อไปคุณตั้มก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ต่อไป นะครับก็ฝาก ทุกท่านนะครับว่า ถ้าหากเราจะรักเขา นะครับเราอยากจะช่วยเหลือเขา เราจะต้อง ช่วยเหลือเขาอย่างถูกทาง นะครับความสงสารมีได้ความเห็นใจมีได้ แต่จะต้องให้ถูกวิธีถูกทางถูกจังหวะเวลา นะครับบางครั้งความสงสารหรือความเห็นใจที่ท่านมี และมอบให้กับลุงพลนั้นบางครั้งมันอาจจะกลายเป็นหอกดาบ ที่กลับไปทิ่มแทงลุงพลกับป้าแตนก็ได้ นะครับหอกดาบต่างๆคือความสงสารความเห็นใจต่างๆถ้าส่งไปผิดเวลาส่งไปผิดวิธี มันจะกลับกลายเป็นหอกดาบที่เอาด้านคมเข้ามาแทงตัวคนที่เรารัก หรือคนที่เราเชื่อมั่นว่าเขาเนี่ย ไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ที่ผมเอง เป็นคนพูดจาแบบปากไม่หวานนะครับเวลาคุยกับลุงก็คุยกันแบบผงผางตรงๆนะครับ ก็เรียนทุกท่านนะครับว่าพูดด้วยความปรารถนาดี ไม่ได้มีเจตนาที่จะไม่ดีเลย นะครับลุงพลเองเป็นผู้ว่าจ้างนะครับเป็นลูกความผม นะครับผมก็ต้องดูแลเขาอย่างดีที่สุดแน่นอน นะฮะ แล้วก็ เวลานี้เนี่ยนะครับ ก็ ยังไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอะไรมาอีก นะครับ ยังไม่รู้ว่าจะมีแผนยั่วยุอะไรมาอีก นะครับยังไม่รู้ว่า ฝ่ายตรงข้ามซึ่ง หวัง ดีหรือหวังไม่ดีก็ไม่รู้ จะมีอะไรมาอีก นะครับ วันนี้ลุงพลเองจะต้องมีสติ ตั้งมั่น อยู่ในศีล สิ่งหนึ่งที่จะช่วยลุงพลได้ก็คืออยู่ในศีลอยู่ในธรรม นะครับ ถ้าหากลุงพลอยู่ในศีลอยู่ในธรรมแล้วผมเชื่อว่าน่าจะผ่านวิกฤตการณ์ตรงนี้ไปได้ นะครับเช้านี้ก่อนที่จะไปทำงานก็เลยรู้สึกว่าอยากจะระบายอยากจะบอกทุกท่าน ว่าทนายสมเกียรติเองหรือทนายตั้มเองไม่ได้เคย คิด เขาเรียกอะไรฮะ ที่จะไม่ปรารถนาดีกับลุงกับป้ารับรองได้ครับทั้งสองคนคือคุณตั้มกับผมเนี่ย ปรารถนาดีแน่นอน นะครับและมากซะด้วย นะครับงานของคุณตั้มท่าทางจะหนักกว่าผมด้วยซ้ำไป เพราะเขาถือว่าเป็นคดีใหญ่กว่า นะครับ เพราะนั้นขอให้ทุกท่านครับเมื่อได้รับชมคลิปตัวนี้แล้วนะครับก็ ขอให้ อย่ากังวลแล้วก็ขอให้ทุกท่าน รักลุงให้ถูกทางแล้วกันไม่ใช่รักลูกนะครับรักลุงให้ถูกทาง ขอให้ส่งความปรารถนาดีส่งกำลังใจ ไปให้ลุงกับป้าด้วยความ รู้สึกที่ ที่เรา เหมือนกับเราหวังดีกับใครสักคนหนึ่งเราจะต้องไม่เอาความหวังดีไปทำร้ายเขาแค่นั้นเอง นะครับแล้วก็อย่าไปเครียดจนกระทั่งตัวเองล้มป่วย หรือกลายเป็นคน ป่วยเป็นโรคเครียดนะฮะมันจะไม่ดีแล้วผมคิดว่าลุงเองป้าเองก็คงไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ นะฮะโอเคนะครับผมขอใช้เวลาในช่วงนี้คลิปสั้นๆเดี๋ยวมีอะไรผมก็คงจะมาบอกท่านอีก นะครับขอบพระคุณนะฮะแล้วเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะครับสวัสดีครับ